สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับที่ผมรักและเคารพทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับเป็นช่องที่อนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านวัดเก่าแก่โบราณท้องถิ่นนะครับประจำท้องที่ท้องถิ่นประจำจังหวัดนะครับที่หลายคนไม่รู้ผมก็พาไปดูไปเปิดตำนานกันนะครับเพื่อเป็นการรักษา วัฒนธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรม ชุมชนหมู่บ้านวายนะครับนี่คือจุดประสงค์ของช่องเรานะครับ วันนี้จะพามาดู พระหลวงพ่อพระใสนะครับ เป็นหลวงพ่อพระใสเป็นพระเครื่องเนาะไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับ อันนี้เป็นพระเครื่องที่ทำจำลองมา เป็นปี 2544 ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมมาก เนื่องจากทำล้อพิมพ์รุ่นแรกนะครับ ถ้าผมจำผิดผมขออภัยนะครับ รุ่นแรกน่าจะออกปี 05 เนาะหรือเปล่า ถ้าผิดผมขออภัย แต่ใช้ล้อพิมพ์นี้แหละแบบนี้เลย ฝังพลอยด้วยนะครับ แต่องค์นี้ กล่องผมไม่มั่นใจเนื่องจากแต่ก่อนผมมีเยอะแล้วผมก็ปล่อยไป น่าจะเป็นกล่องพิมพ์เล็กหน้านางพิมพ์เล็กนะน่าจะใช่แต่กล่องแท้ครับกล่องแท้ น่าจะเป็นกล่องของพิมพ์เล็ก แต่กล่องพิมพ์ใหญ่เนี้ยผมหาไม่เจอ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับบล็อกแตกก็คือหน้าแตกนะครับเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะครับ เนื่องจากพระรุ่นนี้เป็นพระที่มีพระเก๊ออกมาแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นที่นิยมของ คนอีสานและก็คนจังหวัดหนองคายมากนะครับ มีราคาค่านิยมที่หลักหลายพันบาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าสวยๆอย่างของผมนี่ก็ต้องแม่ต้องหลายพันนะครับ <laughs> พี่ๆนะครับมาชมพระตัวเองแล้วนะครับ นะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าลักษณะพิมพ์ทรงนะครับของแท้นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ต้องลักษณะนี้นะครับ เม็ดพลอยต้องสีเข้มนะครับ พิมพ์ทรงต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าพิมพ์ทรงได้แล้วต้องดูโค้ดนะครับ ถ้าจบที่โค้ดถ้าโค้ดอย่างนี้นี่แท้แน่นอนนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าผมเลี่ยมไว้แล้วมันก็จะดูยากหน่อยนะครับพี่ๆแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่เล่นพระนะครับพี่ๆ ดูปั๊บก็จะรู้แค่ตาเปล่าเลยเพราะว่าพิมพ์ทรงมันได้หรือไม่ได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ของผมเนี่ยผม ก็ต้องแท้แหละผมถึงเอามาออกคลิปนะครับ <laughs> พี่ๆนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับอารมณ์อารามพบทไปเยอะสักหน่อยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือหลวงพ่อพระใสบล็อกแตกนิยมปี 44 นะครับ เป็นพระที่มีพระบูชา 5 นิ้วที่สวยงามมากของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมในคลิปต่อไป เนื่องจากมีพระเก๊ออกมา การมีพระเก๊ก็คือ พระรุ่นนั้นต้องแท้ต้องดัง และมีคนเล่นถึงมีพระเก๊เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเครื่องการันตีว่าพระรุ่นนี้อนาคตดีแน่นอนนะครับ อนาคตดีแน่นอนนะครับ ดูครับดูพิมพ์ทรงนี้ก็รู้ว่าแท้ไม่แท้เลยนี่ดูเนื้อนะครับ บล็อกหน้าแตกก็คือหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะมี รอยแตกเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ ที่มีรอยแตก พี่ๆก็น่าจะทราบอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเนาะรอยแตกเนี่ยก็คือมันจะมีรอยแตกอยู่หน้าบล็อกตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนองค์บากนะครับ ใช่ไหมครับลักษณะนี้แตกตรงนี้นะครับ จะมีรอยขึ้นมาเหมือนเนื้อเกินขึ้นมา เพราะว่าอาจจะเกิดจากการปั๊มมาเยอะสักหน่อยนะครับ ก็เลยเกิดบล็อกก็เลยแตก นะครับนี่นะครับ โอ้ยสวยงามครับเป็นพระพุทธรูปลาวล้านช้างที่เป็นพระพุทธรูปสำหรับหล่อสำริดนะหล่อทองสำริดที่สวยงามที่สุดแล้วในประเทศไทยที่เป็นศิลปะลาวล้านช้างแบบหล่อสำริดนะครับ เนื้อสำริด เป็นพระหนึ่งในสามพระในตำนานนะครับที่พระธิดาของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชท่านได้สร้างไว้นะครับแล้วก็ถูกอัญเชิญมาในคราวศึก ครั้งก่อนโน้นเนาะก็ไม่อยากพูดเนาะมัน <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเราไม่ได้อัญเชิญมากันแล้วกันเนาะนะครับ พระสุขก็จมน้ำไปพระใสอยู่ที่วัดโพชัยปัจจุบันพระเสริมก็อยู่ที่วัดปทุมวนาลัยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับโอ้ยสวยงามไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ นี่ครับก็มาให้ชมกันนะครับ โค้ดเนี่ยดูถ้าดูโค้ดก็แท้เลยนะครับก็ดูให้ดูโค้ดนะครับ ผมเลี่ยมไว้แล้วนะแต่ว่ามันก็ดูยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเลี่ยมไว้เนาะยังไงดี มีกริ่งดังด้วยนะครับกิ่งต้องดัง อยากให้พี่ๆได้เห็นโค้ดจังเลยนะครับ นี่นะครับโค้ด โอ้ยน่าจะเป็นมันบชัดเนาะครับเนาะเพราะว่าผมใส่กรอบไว้นะครับ เห็นโค้ดไหมครับ ผมเชื่อว่าในกลุ่มพระของหลวงพ่อพระใสเนี่ยจะมีคน ดูให้ชัดกว่านี้อยู่นะครับเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นวัคซีนช่วยกันเนาะเพราะว่ามันมีของเก๊นะครับใครก็อยากจะห้อยของแท้เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมกันที่จะป้องกันเนาะป้องกันเป็นวัคซีนช่วยกันในการดูว่าพระแท้ต้องเป็นลักษณะยังไงนะครับ แต่นี่ผมก็นำมาให้ชมกัน คร่าวๆนะครับเป็นแค่เพียงคร่าวๆเป็นพิมพ์ทรงคร่าวๆเพราะว่าโค้ดมันติดเลี่ยมมันก็เลยมองไม่ชัดนะโค้ดมันติดเลี่ยมโอ้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพระใสนะครับ ขนาดนี้นะครับ มันจะมีพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็น่าจะอยู่ในกล่องนี้แหละแต่ว่าผมปล่อยไปแล้วเหลือแต่กล่องนะน่าจะใช่นะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเก็บไว้นานมากนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็นำมาให้ชมแบบคร่าวๆนะครับ ส่วน พุทธคุณหรือการที่ท่านได้ไปกราบผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้เคยไปกราบไปแล้วนะครับก็ผมเชื่อว่าก็น่าจะสัมผัสได้ถึงพลังเมตตาที่หลวงพ่อนั้นได้แผ่ออกมานะครับนะ ส่วนวันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่ผมได้เก็บสะสมไว้เป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งเนื่องจากทำล้อพิมพ์รุ่นแรกได้เหมือนมากและมีความอ่อนช้อยสวยงาม ผมก็เลยนำมาให้พี่ๆชมกันนะครับ จำพิมพ์ทรงจำเนื้อจำโค้ดไว้นะครับพี่ๆนะครับอันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันนะครับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นพระรุ่นไหนหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านตรงไหนก็ขอให้ติดตามกันด้วยผมม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ